คนละแก๊งนี่ปล่อยครับเจตนาเคลื่อนย้าย
มันหน่วงมันหน่วงตำรวจ
แม่ง
ระวังแป๊บนึง
เมื่อไรเดี๋ยวผมรีบฟื้น
โอ้ยตำรวจผมบอกว่ามันหน่วง
มันผมยังเห็นคุณอุ้มอยู่เลยปล่อยไปครับ
โทษครับโทษครับหมอโทษครับขอโทษครับ
กี่วะ
มีเคสอุ้มมีเคสอุ้มมีเคสอุ้ม
ฉันเจ็บฉันเป็นคนแพ้
เรียกช่างมาหน่อยเรียกช่างมาหน่อยจังหวะเนี้ยเรียกช่างเลย
คนเรียกให้เดี๋ยวน้องคนเรียกให้นะ
เร็ว
เลยเรียกคนเดียวพอเรียกคนเดียวพอเร็วเลย
ไอเจ็บไปนอนด่วนเลย
ไอเจมี่
กันเยอะไหมเมื่อกี้มันติดคุก
สามเองของมันติดสองคนหรือเปล่าแต่มันน่าจะออกก่อนเราหรือเปล่าไม่รู้อะ
คนที่ติดอะให้แม่งบอกให้แม่งออกมาแล้วอะ
ติดกี่คนอะ
ไอเจมพอจะเรียกช่างมาทันปะตอนนี้
สิ่งโทษนะครับ
เรียกอยู่เรียกอยู่
น้องเรียกให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยเราควร
ผมอยากให้เป็นไปถึงไวๆไงผมไม่อยากให้ชะลอ
กูโทรคุยโทรศัพท์อยู่
นี่ครับ
รวมติดไวกว่าเราเอาต่อเลยถ้ามันยังไม่เสร็จ
อยู่ไหนหลังโรงพยาบาล
ว่าเราเอาแบบมันไม่ได้ต้องตั้งตัวหนูว่า
ใจเย็นเงียบเลยนิ่ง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 เลย
มันเผาไม่ได้พี่เห็นว่ามันยืนคุ้ม
ลงตำรวจก็
ซ่อมให้หมดซ่อมให้หมดเลยซ่อมให้หมดเลยครับ
ตำรวจจอเจม
เติมและไอตัวเมื่อกี้มีบุญบอกเลย
ช่างไม่งั้นก็คอเพื่อนใหม่คนได้ไหมจะได้เร็ว
เรียกใหม่คันได้ปะวอลเลย
เอามาละ
มาแล้วเนี่ยก็ใครได้พวกขาว
ใช่
ใช่ปะ
ใช่อ่ะใช่
อย่าไปยืนบนรถอย่าไปยืนบนรถ
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถลองมันปั๊มกระเด็นนะ พยายามยืนในรั้วโรงพยาบาลไว้ก่อนนะ
ค่อยๆลงค่อยๆโดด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 ลง
ไม่ถ้าเกิดมันมีคนยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามโดดลงมามันจะล้ม แล้วกูจะเนอร์ทำไมวะ
มันจะล้มเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เก็บในโรงพยาบาลเก็บ
นับคนตรงนี้ยืนเฉย
ไอมิวอยู่ในโรงพยาบาลคน
เฉยดิ
เดี๋ยว
ไออัศวินไอพิง
ยืนเรียงก็ได้ปะ
เดี๋ยวผมนับ
อัศวินไอพิงมานี่
เรียง
เดี๋ยวแก๊งซานี่
ใครไปซื้อ
คนนิ่ง
มาแล้วใส่หน่อย
นิ่งเลยเงียบ
ตรงนี้20นับแล้วตรงนี้20
นอนอยู่2คนในห้องเดียวผม
เป็น22
ครบ
โอเค
รู้เรื่อง
วันนี้มีระเบียบอะเฮ้ยงง
เงียบๆอ่ะคืออย่าแย่งกันพูดไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องพูดเลย เอาแค่พูดตอนไฟพอเอาตอนคอหากันพอแค่นั้นพอ
ใช่
จังหวะอย่างเมื่อกี้นะเว้ยไอ้เหี้ยเทเลโบขาวถ้าแม่งหลุดมาหาเราแค่2คนแล้วเราอยู่กัน4คันเอาแม่งเลยแล้วก็หายไปเลย
ไอ้คันนี้หลายรอบแล้วนะ
สปายมันเหรอ
อะไร
เฟียคนบ้านเราอ่ะสปายให้มันนะระวังนะ
รู้
เขาบอกว่าอยู่ในโรงพยาบาล
มีคนแจ้งอยู่ในโรงพยาบาล
ไม่เรารอกูว่าไฟยังไงก็ได้แต่คือกูขอได้ไหมไม่เอาใกล้สอนอเฮียอะไรแบบเนี้ย
แป๊บนึงนะ
มันก็เล่นแต่ตรงเนี้ย
ไม่เอางี้ไหมเดี๋ยวกูเทอริสโมลากให้เอาไหมไอ้เหี้ยลากแบบลากมึงไปแอบอยู่ตรงไหนสักที่ไหม
แต่มันทางเร็วนะพี่เจมส์
ไม่แต่มันไม่ได้ชนกูหรอก
มันจะเสี่ยง
ถ้าอย่างงี้ทวีตเรียกแม่งเลยดีไหม
ไอ้เหี้ย
มันเสี่ยง
ไม่เอา
บอกว่าหลุดเนี่ย
ไม่ช่าง
คันสีฟ้านะ
แล้วรวมมาเลยนะครับทีเดียว
มีขาวด้วยฮะเทอริสโม
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะไอ้เหี้ยตีอยู่เงี้ยมึงก็ตำรวจถึงโคตรไว
อยู่แค่โรงพยาบาลใต้สะพานแล้วก็กาลานะ
ใช่เราอยากปล้นไงอยากปล้นมั่งเนาะ เนี่ยกูก็อยาก
ไม่ได้ล้วงเลยเอาจริง
เมื่อวาน
ทิ้งน้ำก็ไม่ได้ทิ้ง
เมื่อวาน
ไปดูนีโม่
อาจจะมีคงมีข้าวเหลือบ้างเนี่ย
ใครมันขึ้นลงขึ้นลงเล่นวะ
หัวหน้าแก๊งกัน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆบ้างนี่เราอ่ะ
หลวงพี่อยู่ไม่สุข
เจ้าว่า
หน้าตกนะหัวเดี๋ยวหน้าตกนะ
หลวงพี่เริ่มดีด
หมอเจไม่เยี่ยไม่ใช่หมอปลาหมอเจ
เอาน้ำมันมากรอบมาลาด
ที่ไปเต็มรถก็เอารถกลับมาแค่นั้นเอง
ไอ้วินทับฟ้าไอ้สัตว์
พยายามอย่าถ้าลงรถแล้วอย่าอยู่ข้างรถนะเขาชนรถได้เหมือนที่เราชนเขาเหมือนที่เขาชนเรานะ
สี่คนที่เหลือสี่คนที่เหลือตามมาสี่คนที่เหลือตามมาสี่คนที่เหลือ
สิบกูคันไหน
สี่คนที่ไม่มีรถอ่ะ
แล้วจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงกันทำไม
จบไหนก็ขึ้นไปเฮียจบเลย
คันไหนก็ขึ้นเลย
แยกตรงไหนนะครับ GTB ขาวอะ
สี่คนที่ไม่มีรถตามมาสองมา
สี่คนที่ไม่มีรถ
ไม่ใช่ครับมันเป็น R2 นะ
GTB ขาวนี่อยู่ไหนเหรอครับ
ใจเย็นฮะใจเย็น
GTB ขาวไม่รู้
โอเคครับ
GTB ขาวของใครไม่ใช่ของเรา
ไปเอารถไปเอารถไปเอารถค่อยคุยกันไปเอารถให้เร็ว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 
ไปต้องรถก่อน
ไปให้เร็วให้เร็ว
รถครบแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเคไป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 
ไปอยู่ข้างหลังสิครับไปอยู่ข้างหลัง
ไม่รู้แต่รอเพื่อนคนนึงอ่ะรอเพื่อนคนนึงอ่ะอ้าวทำไมมันเศษห้าเจมันต้องเอามาอีกสอง
สามคัน
ได้
สามคันนะครับมาโชว์คันนึงนะ
จอดก่อนนะจอดก่อนนะ
เราจะแอบ
เราครบปะเนี่ยครบไหม
หน่วงยิบหายได้อยู่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แล้วผมมาเห็นแล้วผมมาเห็นแล้วถ้าบัมเราก็เสียเลือดฟรีอ่ะ
แป๊บนึงรอมันออกมาแล้วบัมเลยทีเนี้ยไกลสอนอแล้วนะไกลสอนอนะ
เอาให้ชัวร์รอบนี้ตามที่เราคุยกันไว้นะตามที่เราคุยกันไว้
ใช่
ได้ล้วง
ไหมครบไหม
เดี๋ยวขอล้วงอาวุธก่อนมันน่าจะยังไม่มาขอล้วงก่อน
ขอล้วงก่อน
อย่าเพิ่งนะใครตาม
ระวังนะล้วงแล้วขึ้นรถลงมามันเอ้ยมันมาขึ้น
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นไอ้จงขึ้นดิไอ้จงขึ้นดิ
อายุ
ร้อย
ไม่เท่าไหร่
เพื่อนเราโดนหนึ่งเพื่อนเราโดนรถหนึ่ง
โอ้
ว่าตายฟรีหนึ่งไอ้เหี้ย
เหี้ยไปรับน้องไปรับน้อง
รับดิไปรับดิ
พี่สิงหาขับอยู่
เข้าข้างก่อนเข้าข้างก่อน
เข้าข้างดิ
เด็กหลง
โอ้โหตายมั้งเนี่ย
เขาลงเขาลง
โอ้ย
หยุดหยุด
ปั๊มเพนปั๊มเพนปั๊มเพน
ลงลง
เริ่มไม่ลดเริ่มไม่ลด
ลงไปดิลงไป
มันลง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 
เข้าไประวังระวังระวัง
ใจเย็นใจเย็น
สม
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
เอาโง่ฟังกันเองโง่
เอาอะปะ
หลบดิไอ้โง่
มันปั๊มทางนี้
ตัดให้ตัดให้
หลบหลบเวงหลบหลบ
สวยสวย
มาดิ
เอาแม่งไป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 ตัวเนี้ยไปตัวเนี้ยสวยไปตัวเนี้ยไปตัวนี้ไปตัวนี้แทงดีเอาดีเออสวยสวย
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ปั๊มได้ปั๊ม
ไอ้โง่
เฮ้ยช่วยดิข้างหลัง
มีคนนะมีคนนะมีคน
โอ้ยเฮียเอ้ย
เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน
Oh yeah.
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อุ้มคนยัง
ไป
ไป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 หา
มันชุบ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 
กูชุบแล้วมีอะไรแล้วมึงมีอะไร
ชุบเพื่อนแป๊บชุบเพื่อนแป๊บยังไม่ตาย
ขี้ไอ้ควายกะโหลกไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
มันไม่มาช่วยกูวะ
ตายไปดิสัตว์ไอ้โง่
โทษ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 ปั๊มดิ
ไปไป
สัตว์มาดิเฮีย
ออกออกออก
ใครว่าอันนี้สูคันไหนคันไหนก็ได้
อย่าอุ้มครับ อย่าอุ้ม อย่าอุ้มเพื่อนนะครับ อย่าอุ้มนะ อย่าอุ้มปล่อยด้วยปล่อยปล่อยครับ ปล่อยครับ ปล่อยด้วย
ครับ
เอ้ยหมอ
ปล่อยครับ ปล่อย อย่าชนตำรวจด้วยครับเบื้องต้น
โทษครับโทษครับขอโทษครับ
ปล่อยครับ คนละแก๊งนี่ ปล่อยครับเก่งนะ
ครับมันหน่วงมันหน่วงตำรวจ
แม่งเลย
วางแป๊บนึง
เมื่อไรเดี๋ยวผมรีบฟื้น
โอ้ยตำรวจผมบอกว่ามันนัว
มันผมยังเห็นคุณอุ้มอยู่เลยปล่อยไปครับ
โทษครับโทษครับหมอโทษครับขอโทษครับ
กี่วะ
มีเคสอุ้มมีเคสอุ้มมีเคสอุ้ม
นอนเตียงเลยครับ
จบไปนอนห้องนู้นดีกว่าห้องนี้น่าจะเป็นของยามมาเยี่ยม
นอนเตียงเลยครับ
เขาแยกห้องไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวขอโทษค่ะ ห้องนี้ค่ะคุณฮัลโหลห้องนี้ค่ะ
ก็ว่าไม่
ฟังหน่อยนะหมอ
ใช่ครับใช่
ขอโทษทีสูตรมันคล้ายๆกัน
โอเคครับครับไม่เป็นไร
ไอ้เจม
ว่า
กูกู้รถมันได้มาคันหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรค่อยพูด
ขออนุญาตใส่บินนะคะ
ตอนเนี้ย พี่ขอเพื่อนๆดิใคร
ขออยู่
ใครหายใครอยู่
โอเค มึงมีโทรศัพท์ป่ะเจม
มี
มึงอ่านเลยตอนเนี้ย
ว่าไงมิว
อันนี้พี่ได้คนปะ
พี่อยู่โรงพยาบาล
โอเคผมได้มางั้นผมขับลากไปก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวพอนั่นอ่ะมึงมารับพี่หลังโรงพยาบาลนะ
ได้
มารับตรงตึกหลังโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวกลับไปเอาเทอริโมพี่เดี๋ยวพี่ต่อย
โอเคพี่
โอเค
นอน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  หมอครับหายแล้วครับ ไอ้เทเลอร์ไปเรียกหมอดิ
หมอตอนนี้หายแล้วดีนะเป้า
ขอด้วยค่ะหมอ
เอาเขามาบอกให้เขาเอาขึ้นหน่อยพอพี่ไปเยี่ยวแป๊บนึง
ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหล
น้องลากกี่คน
ผมไม่ได้ลากคือผมชุบเพื่อนอยู่ตอนแรกผมอุ้มอ่ะ
ไม่ไรมารีมันนึกว่าน้องลากไงเห็นอุ้มเป็นสองศพ
ไม่ได้อุ้ม
แล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่สองศพนั่นเป็นเพื่อนเราเพื่อนเราที่มันอุ้มกันอยู่ผมชุบ
โอเคน้องอยู่ไหน
เนี่ยผมอยู่ตู้เนี่ย เมื่อกี้ผมจะอุ้มไงมันเอามาทิ้งไว้ตรงที่เราบอกอ่ะตรงหน้าตู้อ่ะตำรวจมันมาจ่อผมก็เลยทิ้งศพมันไปก่อน
โอเค
อาวุธไปเก็บแล้วมีไหม
น้อง
ตอนเนี้ย
น้องโทรหา
อุ้มอยู่ไหม
โทรหาเมลไอคาราเมลมีเบอร์ไหม
บอกให้ใหม่ดีแล้วครับ
แป๊บนึงนะบอกให้มันโทรหาผมได้ไหม
ได้
อยู่ตรงตู้อ่ะ
ได้
ไอ้โลนไอ้เต้ไอ้โลน
เหมือนกันนะ
โอ้โลดกันเป็นแถว
อันนี้ได้บินยังครับ
น่าจะได้แล้วครับ
ฮัลโหล
พี่ออกยัง
มึงโทรหา10 ทิศมีเบอร์10 ทิศไหม
มีอยู่แล้ว
มีพี่มี
โทรหา10 ทิศแล้วเอาไปให้10 ทิศ
โอเคโอเคเดี๋ยว
แล้วมึงรีบมาโรงพยาบาล
เช็คคนด้วยพี่เช็คคนด้วยครบไหมมีใครขายมีใครหายไหม
หมอครับซานี้หายแล้วครับผู้หญิงสองคน
หมอผมหายแล้ว
เจมานี่
ว่า
จงมันแจ้งมาว่า ตอนแรกมันจงอุ้มมาหนึ่งแล้วก็ไปนั่นแล้วก็10 ทิศ
อะไรนะ
10 ทิศเอาไปต่อแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้าง
ไปอยู่
มีรถตอนนี้มีรถทัวร์มาหนึ่งคันอะเทอริโป้น่าจะของไอพิงค์หรือเปล่าอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยสุดเท้าแล้วว่า
ไหนโทรหานี่ดิ
เท้าแล้วอ่ะรักพี่พิงมุด
ไม่ไอสอง
อยู่แล้ว
ไอตัวไอสองไปหมดแล้ว
ไม่รู้
ไม่ตอนเนี้ย
มาแล้ว
คือตอนเนี้ยกูอยากไปเอารถอยากไปเอารถก่อนนะ
ออกบอกว่า
ตอนนี้มีแค่นี้พี่สองคันตอนเนี้ยที่แบบว่า
โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลอีกเยอะ
ตรงนี้
แล้วรีบเตรียมรถก่อน
รถอะมีแค่เนี้ย
ตอนนี้ทางนั้นต้องพาวถ้าจะเอาแบบด่วนๆ
ไปแอบก่อนไปแอบ
ไปที่เดิม
ไปที่เราไฟเมื่อกี้อายุกิเฮ้ยขับมาคนสองคนดิ
บอกว่าให้รวมก่อน
ขับมาสองคนไอ้สองคนนั้นอะ
ที่เซโดนอุ้มเหรอ
นี่ ไป
เอาเฮียเอ้ยชนกันเองอีกโอ้โห ถ้าเบลด้วยพี่
ดูนะถ้าโดนบัมมึงต้องรีบไปนะ
โอเคโอเค
หาทางที่มันไปที่ไม่ต้องโล่งมากอ่ะออกซ้ายไป เฮ้ยเอารถสี่ไปจอด เอารถไปหมดเลยเอารถไปหมดเลยรถคันไหนที่ไม่พังรถมันก็เอา
คุมโซนก่อน ใครเรียกช่างใครเรียกช่าง
ยัง
เอางี้
ไม่พัง
ขับไปรับเอ้ยเรียกช่างก่อน
ไม่เอางี้เรียกช่างแล้วเดี๋ยวผมขับไปรับตรงนู้น
ใช่มึงเอาคามาโชไปรับดิเอาคามาโชไปรับโอเค
พี่ซ่อมทุกคันเลยซ่อมทุกคันเลย
เดี๋ยวพี่เรียกช่างเอง
พี่นาย
เรียกแล้วผมเรียกแล้ววะ
พี่นาย
รอ
เฮ้ยรถคันไหนขับไปรถคันไหนขับได้อะขับมาจอดไว้ดิเผื่อจะมันมาจะได้ขึ้นรถ
เฮ้ยนี่เอารถระเบิดกูจะเอาระเบิดหลบ
ไม่จะใช้
คันไหนคันมัน
ใช้หมดอะใช้หมดอะใช้หมดอะ ของมันก็ใช้ เดี๋ยวไม่ใช้แล้วค่อยระเบิด
แอบสักหน่อยไหมเผื่อมันมาตัวสองตัวจะได้ลงเล่นมันเลย
ไปดูสุลต่านนี้ไปดูสุลต่านนี้
สุลต่านพังสุลต่านพัง
พัง
สุลต่านพัง
นู่นในคันนู้นเอาไปดู
ขอบคุณดาว30ดวงขอบคุณดาว200ดวงนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วขับรถสปอร์ตนี่ด้วย
วนกลับไป
คนละคันคนละคันคนละได้ใช่เดี๋ยวไป
จะรถไปรอช่างเข้ามา
เฮ้ย มีเคสอยู่ที่ใครมั่ง
เดี๋ยวให้เขาซ่อมรอไหมเราก็วนกลับไปเอาเพื่อนแล้วก็มาเลย
แล้วขับสุลต่านไปให้
เราวนไปเลยไหมล่ะให้เขาซ่อมรอ
เอ้ยมีเคสอยู่ที่ใครอีก
ไม่รู้อ่ะ มี healer คนหนึ่งอ่ะ ใครอีกอ่ะ
ขึ้นคันนี้อีกทีขึ้นคันนี้เลย
เฮ้ยโทรหามาเฟียคนนึงใครที่ซ่อมรถเสร็จแล้วอ่ะมาเฟียมันรออยู่หลังปั๊มอะไรอ่ะ
ได้นะเห็น
เดี๋ยวกูเอารถแรงเดี๋ยวกูรถแรงมันเดี๋ยวกูรถแรงมัน
คันนึงเนี่ยไอ้ที่ประตูหักเนี่ย
ช่างคันนี้ช่างคันนี้
เอาสองคันนี้เก็บไป
เจมเดี๋ยวเราไปเอา
น้องว่าไง
มันเหลือเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
พี่เก็บให้หมดเลยวันนี้
จะมาจะไม่จะได้เฝ้าไว้
อ่ะไม่แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน
แอบดูไว้
ลากอยู่ครับลากอยู่แถวที่ทำไม้
ไหวไหม
ไหว
ถ้าไม่ไหวอ่ะเอาไม้พี่ เดี๋ยวพี่ไปต่อเองมึงมาคอเพื่อน
เราแบบ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวถ้า
พวกมันก็ต้องมาเหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าสถานการณ์ไม่ไหวเดี๋ยว
มึงอยู่กับใครมึงอยู่กับใคร
คนเดียว
ไม่เดี๋ยวมึงมาขึ้นรถพี่เดี๋ยวกูไปเองไปกับกู
ถ้ามาปะล่ะถ้ามาก็เดี๋ยวแอบให้
โอเคไหม
ได้เดี๋ยวส่งรถ
มาไหมอ่ะ
ไอ้เจมส์เดี๋ยว
กูเก็บของกันนะยื้อก่อนยังไม่ต้องส่ง
ได้ครับได้
มึงจ่ายช่างยัง
เท่าไหร่ครับช่างทั้งหมด
1,050ครับ467
คันนู้นน่าได้มากเลยนะ
เอาเราเอาไม่เอาเทอริโมเราไปคันนึงอ่ะ พี่สิงหาไป
พันอะไรนะพันอะไรนะ
ขวามือพี่สิงหา
1,050
พันมาซ่อมยัง
ขวามือข้างหลังเนี่ย
นี่เหรอ
นู่นเนี่ยของเรา
นี่คันนี้
เท่าไหร่ครับ
แล้วคันเนี้ย
ขอให้ช่างซ่อมก็ได้นั่นแหละ
เลข
ช่างซ่อมเทอริโมอีกคันนึง
เสียนะ
67
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยมันมา
เฮ้ยขึ้นรถ
เอาเปล่า
บัง
มันไม่เอา ช่างซ่อมเลยช่างซ่อมเลย
หนีเลย
ช่างซ่อมก่อน
ซ่อมเทอริโมให้หน่อยช่าง
เนี่ยเทอริโมเนี่ย ในคันนั้นแหละครับในคันนี้แหละ
ไม่หนูอยู่ไหน
ล็อกได้ไหม
นั่นแหละ
หนูอยู่ไหน
ตอนนี้
ปนรถด้วย
เอาพี่นายคุย
วนมาแล้วนะวนกลับมานะวนกลับมา
พิงขอรถเปลี่ยนตรงรถ
มันจะบัมหรอ
ไม่อะไร
ผมเปิดก่อนนะ
มันจะบัม
เอาไง
บัมเลยบัมเลยบัมเลย สองมึงได้อุ้มเคสไหม
พิง ไอพิงเอาแต่ว่ากูกำลังจะไปรับช่วงต่อแต่ว่ากูโดนบัมเนี่ยไอพิงอยู่ไหนไม่รู้ติดต่อไม่ได้
ได้มันเนี่ยมันบัมกันอยู่ตรงที่นี่รถเนี่ย
อยู่ไหน
ตรงที่เราบัมกันเมื่อกี้
ใครกับใคร
พวกเรานี่แหละบัมอยู่กับมัน
บัมไปก่อนกูจะไปเคสไอพิง
ไปหนี โอ้ยเหี้ย
เพื่อนไปโดนอยู่ตรงนู้นเพื่อนไปโดนอยู่ตรงนู้น
เพื่อนโดนอยู่ตรงนู้น
รถพังแล้วรถดับแล้วรถดับแล้วรถดับแล้ว
รถข้างหลัง
ไปรถข้างหลังไปรถข้างหลัง
รถไปรถข้างหลังรถไป
รถข้างหลังไปเอารถข้างหลัง
แยกเลยแยกเลย
แยกเลย
รอเลย
โอ้รถพังไม่
ทีละคนทีละคนทีละคน
หมดแล้วตายตาย
ไปเอาไปเลย
เอาคืน
เอารถแรงเอารถแรงรถแรงมาคันทลิโมมาทลิโมมา
เทเลโมเทเลโมไอ้พวกมันเทเลโมพวกมันชนชน
ขอเทลิโมใครอ่ะเฮ้ยชนมันดิชนมันดิชนมันดิ
อุ้มอุ้ม
ถ้ามันไปสอนอถ้ามันไปสอนอล่างไปสอนอ
ไอ้เหี้ย รถพัง
ก็มาดีก็มาดี
ตามรถลงเว้ย ตามรถลงเว้ย
เฮ้ยลงหน่อยครับ
ตอบมาลงเว้ย
เอาเลยทีละคนอย่าแย่งกัน
อยู่นี่เหมือน
ลงดิเฮ้ย
นับเวลาเลย
เฮ้ยน่าเกลียดเปล่า
ทำไมถึงลงช้าว
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
ซ่อม
ตัวรีโม่ไปเลยก็ได้นะ มีกล่องแดง
ปั๊มไม่ได้เฮียเมื่อกี้ปั๊มไม่ได้ ปั๊มไม่ได้ครับเมื่อกี้เป็นเฮียอะไรไม่รู้ปั๊มไม่ได้หน่วง แลกไปเลยเพื่อนแลกไปเลยของเราอุ้มไปเยอะแล้วเราอุ้มไปเยอะแล้ว เออ เอา เออ
ไป
ไป ตาย
ต้องแลกแหละครับมันต้องแลกครับ
รอ
<laughs> ในตัวมีชิ้นเดียวครับมีแค่มีดนะเต็มที่ก็เหลือปากกระหลามครับไม่ซีเรียส
เชื่อของจริงว่ะ อุ้ยเกือบชนเพื่อน ไม่ไปต่อไปต่อดิ
เจอศพเจอศพ
ต้องแลกครับต้องแลกครับ
ปล่อยครับปล่อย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 
อ่ะกูรอดตำรวจมาช่วยกูรอดกูรอดนะไอสัตว์
ต้องจับนะครับต้องจับนะครับหมอชุบเลยครับ โอเคครับ
กูรอดนะกูรอด ผมบอกเลยกูรอด พระดีไอ้สัตว์ แสดงว่าเด็กเกอร์มันยังอยากอยู่กับผมครับ
เบอร์อะไรครับ
ผมเหรอ
ใช่ใช่
64516